สวัสดีครับ พบกันกับช่องทีมงานช้างป่านะครับ วันนี้จะพามา ชมพลายแม็คโครนะครับ ช้างอีกเชือกหนึ่งของ ทีมงานช้างป่านะครับ น้องแม็คโครนี่ก็ ตกงานนะครับตกงาน มาตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้วนะครับ2 ปีกว่าแล้วนะครับ น้องแม็คโครก็มาอาศัยอยู่กับ ทีมงานช้างป่านะครับ เราก็ได้แบ่งปันหญ้าให้น้องได้กินนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับนะเพราะว่า ต้องเข้าใจเพราะว่าน้องก็ตกงานมาก็ไม่มีสวนหญ้าไม่มีแปลงยงแปลงหญ้า ที่จะ ตัดที่จะปลูกเหมือนเขานะครับ ก็ต้องได้อาศัย ของพลายแก้ว ตัดกินนะครับ แล้วก็ของพลายคำแก้วก็ได้แบ่งได้อะไรให้น้องได้กินนะครับ เพราะว่าสงสารน้องนะครับเนาะน้องก็มาตกงานมา ก็ไม่มีรายได้อะไรก็ช่วยๆกันพอช่วยได้แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนน้องแมคโครนี่ก็ อย่างที่เห็นนะครับ สภาพก็ อ้วนอยู่นะครับอ้วนแบบ กึ่งกลางครับกึ่งกลาง อ้วนๆผอมๆกึ่งๆกลางๆนะครับ ช้างวัยรุ่นนะครับ เป็นช้างที่งาออกเร็วมากนะครับ น้องแมคโครเนี่ยงาออกเร็วมากเลย สวยนะครับ ช้างเชือกนี้ อนาคตพ่อพันธุ์แน่นอนครับ อนาคต เป็นพ่อพันธุ์ได้สบายเลยนะครับ เพราะว่า งาของน้องออกเร็วมากนะครับ แต่งาจะไม่ค่อย ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดปลายงาอะไรเลยถ้าคลิปปลายงาออกก็ จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าช้างวัยรุ่นนะครับเนาะช้างเด็กวัยรุ่นเราก็ต้องมีการขลิบปลายงาแต่งปลายงาให้น้องเขาเพราะว่าปลายงาของน้องก็ เรียวนะครับเรียวแหลมมากแล้ว ถ้า ปล่อยไว้นานๆน้องก็จะเล่นต้นไม้แทงต้นไม้ทีนี้งาก็จะหักหักก็จะกลายเป็นงากระเด็นนะครับ ถ้าเราขลิบปลายงาออก โคนงาของน้องก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะว่าน้องยังเด็ก อนาคตอีกไกล ก็เหมือนกับ ผมคนเรานะครับ เหมือนกับเล็บคนเรานะครับพอเราตัดก็งอกใหม่เรื่อยๆนะครับงาช้างก็เหมือนกัน งาช้างเนี่ยพอเราตัดเขาก็มีการงอกใหม่เข้ามาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆเพราะว่าตัดเพื่อบำรุงโคนงานะครับ ตัดเพื่อที่จะบำรุงให้งาของเขาแข็งแรง ถ้าเราไม่ตัดเลย เขาก็จะเรียวเล็กไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละครับ ทีนี้ก็เสี่ยงต่อการหักง่าย เพราะว่างาเรียวปลายเขาจะเรียวเรียวยาวไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเสี่ยงกับการหักง่ายเวลาน้องเขาเล่นหรือว่าแทงต้นไม้เล่น งาก็จะหักนะครับ ที่เห็นเป็นงากระดุงงากระเด็นนั่นก็คืองาที่เขาแทงต้นไม้แล้วก็หักนะครับ ตอนนี้ก็ยาว งาก็ยาวมากนะครับ น้องแมคโครของเรา ก็สภาพความเป็นอยู่ของทีมงานช้างป่าก็อย่างนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับข้างหลังนี่ก็มีแต่ป่านะครับเราก็อาศัยอยู่ กับป่าอยู่ชายป่าอย่างเดียวนะครับ เสียอย่างเดียวเสียวก็คือเวลาฝนตกนะครับกลัวต้นไม้จะล้มทับแค่นั้นแหละครับเพราะว่าก็เพิ่งเห็นข่าว ทางไม่ดีมาเกี่ยวกับฝนฟ้าอากาศนะครับเนาะก็ภาวนาก็ไม่อยากให้เกิดกับช้างเชือกใดหรอกครับเพราะว่าเกิดแล้วก็มีแต่ความสูญเสียกับความเจ็บปวดของ คนรักช้างของควานช้างนะครับ น้องกินเก่งนะครับน้องแม็คโครกินเก่งแต่อาหารก็อาจจะไม่เพียงพอบ้างเพราะว่า ก็อย่างว่านะครับช้างตกงานรายได้ก็ไม่รู้จะเอามาจากไหนซื้อหญ้าให้น้อง น้องก็ไม่มีแปลงหญ้าที่จะปลูกที่จะตัดเหมือนเขา ก็ได้อาศัยใบบุญจาก ช้างที่อยู่ในโครงการนะครับช่วยแบ่งอาหารให้ น้องได้รับประทานกันนะครับได้กินกัน ที่เขาที่เราถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน คนเรานะครับคนเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้นะครับต้องอยู่เป็นสังคมต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันยามเขาเดือดร้อนยามเราเดือดร้อนอันไหนพอช่วยได้เราก็ช่วย แบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับคือของทีมงานเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่กันแบบ พี่น้องนะครับเพราะว่าช้างในเครือญาติพี่น้องกัน ของทีมงานเยอะครับประมาณ20กว่าเชือกนะครับ ที่ตกงานก็เยอะนะครับ น้องแม็คโครนี่ก็ควานก็ไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรนะครับไม่มีช่อง YouTube อะไรกับเขา ทางทีมงานช้างป่าผมก็เลย ต้องมาถ่าย ให้ น้องนะครับเพราะว่าน้องก็เผื่อจะมีท่านผู้ใจบุญ ใจดีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับช่วยย่าช่วยอะไร มาให้น้องได้รับประทานได้กินนะครับ เพราะว่าช้างเด็กเขาก็ต้องการอาหารต้องการสารอาหารให้เพียงพอกับร่างกายนะครับถ้าเขา วัยกำลังเติบโตนะครับถ้าสารอาหารไม่เพียงพอต่อร่างกายเขาก็จะชะงักการเติบโตนะครับเราก็พยายามหาพยายามช่วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตรงนี้ก็บริเวณนี้ก็ช่วยนะครับ ก็ได้ตัดหญ้าของพลายทองบ้าง แบ่งมาให้บ้างของผมบ้างแบ่งให้นะครับเพราะทุกคนช่วยแบ่งเบาแบ่งช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นายจะแบ่งให้ฝั่งพลายล่ำใหญ่ ที่ก็แบ่งไปให้น้องจิเหลินด้วยนะครับก็ช่วยกันนะครับนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ขอให้วิกฤตโควิด -19 ได้หายเร็วๆนะครับช้างทุกเชือกจะได้มีงานทำจะได้มีอาหารได้กินได้เพียงพอ ก็ต้องขอขอบคุณ ไปยังท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่ ช่วยบริจาค สับปะรดมาให้กับน้องแม็คโครของเรานะครับก็ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้น้อง จะได้ไป รับต้นสับปะรดนะครับที่ ท่านผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะครับ ขอขอบคุณไปยังประเทศทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับทีมงานช้างป่าก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะครับที่ เมตตาที่มองเห็นช่องเล็กๆของเรานะครับช่องของเราก็เป็นช่องเล็กๆนะครับที่ ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับเพราะว่าเราก็เพิ่งทำ YouTube ได้เดือนกว่าๆเองนะครับก็ฝากช่วยติดตามด้วยนะครับฝากช่วยแชร์ช่วยติดตามช่วยกดไลค์ด้วยนะครับเพราะว่า จะได้มีคนรู้จักทีมงานของเราเยอะๆนะครับเราก็จะได้มีอาหารมาให้น้องหรือว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีบางท่านอาจจะมีกำลังที่จะช่วยเรื่องหญ้าเรื่องอะไรได้นะครับก็ฝากช่วยชมช่วยแชร์กันนะครับ นี่นะครับคือที่นอน ที่หลับนอนประจำของน้องพอ ตอนกลางวันแล้วก็พาน้องไปหลบในป่านะครับในป่าฝั่งนู้น หลบแดดนะครับเพราะว่าอาศัยช้างอยู่ในเถบของทีมงานช้างป่าจะอาศัยร่มไม้เป็นหลักครับอาศัยร่มไม้ในการหลบแดดหลบฝนเป็นหลักนะครับ พอถึงตอนเย็นเราก็เอาออกมาผูกที่โล่งตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าผูกในป่าก็อันตรายนะครับเนาะ ช่วงหน้าฝนด้วยไม่รู้ว่าฝนพายุจะเข้าตอนไหน ช่วงนี้ก็มรสุมเห็นว่าพายุเข้าพายุเข้าอยู่นะครับตอนนี้ อันตรายมากครับพายุมาแต่ละทีโอ้ยตกใจหมดเลยกลัวหมดเลยครับ น้องก็เป็นน้องใหม่ไฟแรงนะครับที่ อนาคตก็ ผมว่าได้เป็นพ่อพันธุ์แน่นอนเลยครับ เป็นพ่อพันธุ์ และน้องตกงานนะครับตกงานจริงๆนะครับ ท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้กับทีมงานของเราด้วยครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับนะที่เมตตา ที่เมตตาและ ให้ความอุปการะช่วย ต้นสับปะรดมาให้กับทีมงานช้างป่า ได้เป็นสะพานบุญให้กับน้องช้างตกงานทุกเชือกนะครับของเรานะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็จะมืดเลยนะครับเนี่ย หน้านี้ก็หน้าฝนนะครับเนาะต้องรีบเอาน้องช้างออกมาผูกข้างนอก ต้องรีบให้หญ้ากินเพราะว่าสักพักถ้าฝนตกลงมา น้องไม่ได้กินหญ้าแน่นอนครับมีแต่โคลนมีแต่ดินนะครับติดโคลนติดดินเต็มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดต ถ่ายน้องแม็คโครให้ชมกันอีกทีนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับว่าข้ามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ